ครับผม กราบสวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับ สูตรหวยน้าอ้วนนะครับผม ช่องที่นำแนวทางครับสูตรหวย หวยคำนวณ เลขเด็ดอาจารย์ดังนะครับ มาให้พี่น้องนำไปคิด เอาไปพิจารณากันนะครับ มักจัดขัดผ่านเด้อพี่น้องนะครับ ทุกตัวเลขทุกแนวทางนะครับ มันมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็จะมาสรุปนะครับ ลาวพัฒนาให้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้อาจจะแปลกตานะครับ เพราะผมอยู่นอกสถานที่นะครับ เอามาแล้วเสียงแจ๋วๆ นะครับ ของยายอ้วนผู้เก่า เอาแนวทางมาฝากต้อนซุมหมู่เจ้า ให้ปังหมานล้นผู้สุคนครับ สุขสวัสดีครับ FC เก่าใหม่นะครับเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางนะครับ ในการคิดคำนวณต่างๆ นะครับ ผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับ ว่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องนะครับ คิดวิเคราะห์ไปนำกันนะครับ นี่คือสูตรเก่าเด้อ สูตรใหม่มาแรงนะครับ นี่คือสูตรเก่า นี่คือสูตรใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นสูตรใหม่ ใหม่กับเก่านะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือสี่คู่วัดใจมันได้ที่ 3 4 5 นะครับ ผมเลยจับให้ 4 นี้เป็นตัวเด่นนะครับ 2 3 4 นี่คือสูตรเก่านะครับ เดี๋ยวสิวิเคราะห์ให้พี่น้องฟังนะครับ 2 3 4 นะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเข้ามาคู่กับชุดนี้นะ มันจะชนกันที่ 3 กับ 4 นะครับ 2 ผมก็จะจับให้ตามนี้พี่น้อง ถ้า 4 มาก็สามคู่ สองคู่นี้นะครับ ถ้า 2 มาก็สองคู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้แล้วกันนะครับ ผมจะให้ชุดนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้องเนี่ย เพราะว่าเขาชอบมาบนนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ผมก็จะให้เป็นชุดล่างนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เรายังไม่ปักเลยพี่น้อง เพราะว่าอย่าง 03 เขาก็มาบนเห็นไหม 83 นี่ก็มาบนนะครับ 0 กับ 1 นี่เขามาล่าง เขาน่าจะสลับกันอย่างละสองงวดนะครับ เอามาเบิ่งชมกันก่อนนะครับ ชุดบนนะครับ นี่คือเลขมีที่มานะครับ นี่คือเลขมีที่มา 3 กับ 4 นะครับ นี่ของปู่เด้อ เน้นไปที่ 6 กับ 7 นะครับ เอาเบิ่งแล้วกันนะครับ มาคิดวิเคราะห์ไปนำกันนะครับ มาดูความน่าจะเป็นนะครับ วันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็จะให้สูตรที่มันเดินบนดีๆ เนี่ย เอาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสูตรเก่านะครับ ก็คือ 2 3 4 นะครับ ทั้งสองสูตร แล้วก็มาชนกันที่ 3 กับ 4 นะครับ เอาตามนี้พี่น้องนะครับ บนนะครับ มันอยู่นอกสถานที่พี่น้องอาจจะนะครับ แสงสีเสียงอาจจะไม่เท่าไหร่ <laughs> นะครับ ให้ที่ 3 และ 4 แล้วสำหรับชุดบนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเน้นกันทีหลังพี่น้องนะครับ ผมก็จะให้ตามนี้แหละพี่น้องนะครับ 3 กับ 4 เนาะ 3 กับ 4 นะครับ ก็จะมีนะครับ 36 พี่น้องไปกลับตัวด้วยเด้อนะครับ 37 นะครับ แล้วก็มาที่ 46 47 นะครับ ชุดที่น่าระวังนะครับ ระวังคือนะครับ ชุดกัน ชุดกันก็คือชุดนี้แหละพี่น้องที่ผมทำให้นี่ 26 27 นี่ แล้วก็ 56 57 นะครับ แล้วก็มีชุดกันนะครับ น่าจะเป็น 62 นะครับ แล้วก็มา 72 นะครับ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้เด้อ สำหรับชุดบนนะครับ เดี๋ยวชุดล่างมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาเน้นให้ ผมเน้นให้อยู่นะครับ ผมจะเน้นให้อยู่พี่น้องนะครับ เบิ่งจะเป็นน้ำใจเย็นๆ นะครับ เราวิเคราะห์ไปด้วยกันก่อนเด้อพี่น้อง วิเคราะห์ไปช่วยๆ กันนะครับ ชุดล่างนะครับ ผมอาจจะยกให้ชุดนี้พี่น้อง เพราะว่านะครับ พี่น้องสังเกตดูนะ บนนะครับ บน แล้วก็มาล่าง งวดนี้ก็ต้องมาล่าง เขาไม่ชนนะพี่น้องเด้อ เขาไม่ชนนะครับ พี่น้องก็ซื้อบนกันล่างไว้ก็ได้นะครับ ผมก็จะให้นะครับชุดนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ ให้ไปที่ 6 7 พี่น้อง 6 กับ 7 พี่น้องจับใส่กันก็จะได้ 64 นะครับ 47 นะครับ แล้วก็ 36 37 นี่ ทุกตัวเลขมันมีที่ไปที่มาพี่น้องนี่ ผมก็จับใส่กันแล้วนี่นะครับ 6 พี่น้องก็จะมีนะครับ 68 นะครับ 69 78 79 นะครับ ก็คือชุดนี้พี่น้องนี่ เมื่อสรุปให้เลยนะครับ สี่คู่นี้นะครับ ส่วนเน้นนะพี่น้องก็นะครับ ผมเน้นให้ที่ 9 กับ 6 นะครับ คนก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ นอกสถานที่พี่น้องนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะได้ออกนอกสถานที่บ่อยๆ นะครับ ชุดกันก็จะมี 95 นะครับ 95 95 นะพี่น้อง อีกตัวหนึ่งคือตัวที่ผมกลัวก็คือ 99 นะครับ กลัวเบิ้ลนั่นแหละพี่น้อง ก็คือชุดนี้นะครับ มี 95 และก็ 9 นะครับ แล้วพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องระวังด้วยตัวนี้ 6 นี่นะครับ ก็จะเป็น 9 นะครับ สำหรับสายวิ่งรูดเด้อนะครับ นี่คือสายวิ่งรูดควรระวังนะครับ เราวิเคราะห์ตามสูตรที่เรามีเนาะพี่น้องเนาะ มันเข้ามันหลุดนั่น เฮาก็บ่ทราบได้พี่น้อง แต่ผมทำเต็มที่แล้วพี่น้องนะครับ ทำให้พี่น้องเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเรามานะครับดูนะครับมาชมความน่าจะเป็น สูตรที่เขายังไม่หลุดพี่น้อง สูตรที่ยังไม่หลุดเนาะขออ้างอิงจากสูตรที่ยังไม่หลุด 3 4 5นะครับ3 4และ5นะครับ เขาเดินเขาอยู่ฝั่งนี้แล้วพี่น้องให้4กับ5นะครับฉะนั้นแล้วผมก็ให้4ตัวเดิมนะครับ4ตัวเดิมนะครับ4แล้วพี่น้องก็จะมี4 6 4 7นะครับ ให้พี่น้องระวังด้วยนะครับนี่ชุดที่ผมยังไม่ลงเนี่ยพี่น้องก็คือ56กับ76นี่ นะครับให้พี่น้องระวังเรื่อง2ชุดนี้นะครับคือ56และ76ถ้าเขียนมันก็มากตัวมั้งพี่น้องนี่นะครับมันจะมากตัวไป นะครับให้ฝั่งนี้ก็ได้นี่พี่น้องนี่เอา นะครับมันจะมี65ก็คือ95นั่นแหละนะพี่น้องแล้วก็67ชุดนี้พี่น้องไม่เอาก็ได้นี่ เอานะครับแต่คนที่ชอบก็เอานะครับ ผมก็จะฆ่าทิ้งเลยนะครับให้2ชุดนี้แล้วกัน นะครับ ผมเน้นให้2คู่นี้เด้อพี่น้องนี่นะครับให้46กับ47เนาะ ส่วนชุดล่างนะครับส่วนชุดล่างวันนี้นะพี่น้องผมขอเน้นไปที่นะครับ6ให้อย่างละ2คู่ เดี๋ยวมันจะมากตัวไปนะครับมันเข่ามันก็คือมันเข่านั่นแหละพี่น้องถ้าหลุดก็คือหลุดนะครับ มันผมให้มากตัวไปผมก็กลัวพี่น้องมากนะครับมัน ให้มากไปก็เท่านั้นแหละพี่น้องถ้ามันจะไม่เข้าเนาะถ้ามันจะเข้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ให้ตัวเดียวงวดนั้นเห็นไหม82เข้าปิ้งๆเลยนะครับ ฉะนั้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับ ชุดกันให้พี่น้องนะครับเรียงไว้เด้อถ้าเป็นชุดกันนะ ชุดกันนะครับก็จะมี62นะครับ56แล้วก็67นี่คือชุดกันเด้อพี่น้องนี่นะครับ เอานี้ออกอ่ะ มันอังพี่น้อง เอานะครับ ก็จะให้ไปที่4ครับจุดบนเนาะบนกันล่างไว้นิดๆหน่อยๆได้เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ให้6นะครับเดี๋ยวกลับหัวเป็น9นะครับก็จะมี68 69นะครับที่เด่นสุดเนาะนะครับชุดรองมาก็เป็น78 79ชุดกันก็จะมี56และ76นะครับผม แล้วก็อีกนะครับชุดบนก็จะมี46นะครับแล้วก็47 แล้วก็ 62 นะครับ 62 กับ 72 เป็นชุดกันไปนะครับผม ตามนี้เด้อพี่น้อง เอาผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ ถือว่านะครับผมทำเต็มที่พี่น้อง ผมเล่นนะครับ พี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับ ผมทำเต็มที่อยู่แล้ว ขอให้พี่น้องนะครับ เบิ่งแล้วเอาไปคิดพิจารณากันนะครับเนาะ ทุกตัวเลขทุกแนวทางมันมีเข้ามีหลุดพี่น้อง แต่ผมก็อยากให้มันเข้านะครับ ให้เฮงให้ปังให้หมานโชคดีสุผู้สุคน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสูตรหวยน้าอ้วน ขอบคุณหลายๆ ครับผม